และตัวแรกที่ออกมานี้นั่นก็คือนีโมนั่นเองค่ะ Lion named นีโมสิงโตนั้นมีวิสัยทัศน์กลางคืนที่ยอดเยี่ยม พวกมันจะมีความไวต่อแสงมากกว่ามนุษย์ถึง 6 เท่า สิงโตนั้นสื่อสารกันผ่านพฤติกรรมต่างๆ เช่น การเลียกันและกัน การเอาหัวถูกันและกัน ถือเป็นพฤติกรรมการทักทายทั่วไปสำหรับสิงโตค่ะ Lion have terrific night vision. They are six times more sensitive to light than humans. This gives them a distinct advantage over some prey species when hunting at night. They will perform playful tuck just as licking each other and rubbing heads. แล้วตามด้วยตัวที่สองกันเลยนะคะ ที่มีชื่อว่าอันนาค่ะ Lion named อันนา เข้าประจำจุดให้เรียบร้อยกันก่อนเลยค่ะอันนา เอาพร้อมกันหรือยังคะอันนาคะ Are you ready? สวัสดีค่ะ Good afternoon อันนา นี่ก็เป็นการทักทายจากอันนานะคะ งั้นเรามาพบกับการแสดงของอันนากันเลยค่ะ อันนาอายุได้ 6 ปีค่ะ อันนาสามารถที่จะเดินหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่ว สิงโตนั้นจะมีภูที่ปลายหาง หางนั้นจะช่วยรักษาสมดุลและยังบ่งบอกได้ถึงอารมณ์อีกด้วยค่ะ This is 6 years old Lion named Anna. The lion's tail is unusual because it ends with a tassel. The tail help lion maintain their balance and may also indicate their mood. อีกสักรอบกันเลยนะคะอันนา สิงโตที่ในสัตว์มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ มีขนาดลำตัวที่ใหญ่ไล่เลี่ยกับเสือโคร่งทั่วไป ตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่าตัวผู้ จะมีน้ำหนักประมาณ 180 กิโลกรัมหรือ 400 ปอนด์นั่นเองค่ะ แล้วก่อนที่เราจะจากท่านผู้ชมกันไป เรามาโบกมือลาท่านผู้ชมกันเลยค่ะอันนา bye bye ค่ะ bye bye นะคะอันนา ขอบคุณเจ้าหน้าที่และอันนาด้วยค่ะ Thank you, Keeper and Anna. ให้อันนาได้เคี้ยวอาหารกันให้เสร็จกันก่อนเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะอันนากลับเข้าไปด้านในกันก่อนเลยค่ะ กลับเข้าไปพักผ่อนกันก่อนเลยนะคะอันนาค่ะ แล้วต่อไปนะคะเรามาพบกับนีโมกันเลยค่ะ ซึ่งน นีโมนั้นอายุที่ 7 ปีกันแล้วนะคะ และนี่ก็คือแปรงค่ะที่ brush นีโมนั้นชอบให้ผู้ฝึกของเรานั้นแปรงขนให้นะคะ ประโยชน์ของการแปรงขนคือให้สิงโตมีความผ่อนคลาย ดีต่อการหมุนเวียนโลหิต อีกทั้งยังแสดงเห็นถึงความรักความเอาใจใส่ ต่อสุขภาพกายสุขภาพใจของนีโมอีกด้วยค่ะ He is 7 years old, Lioness Nemo. Brush for beauty, for fur and for relaxation. Demonstrate to love, to attention, to care health of animal. นีโมนั้นชอบให้ผู้ฝึกของเราแปรงขนอยู่ให้ทุกวันเลยนะคะทำให้ขนของนีโมนั้นสวยมากเลยทีเดียวค่ะ สบายตัวกันใหญ่เลยนะคะ มีทุกคนแปรงขนและคนป้อนอาหารให้นะคะนีโม สิงโตเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับแมวอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มครอบครัวทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องอาณาเขตและการตามล่า สิงโตออลาไลลา and คีราออกมากันแล้วนะคะ แล้วตัวแรกที่ออกมาโชว์นี้มีชื่อว่าออร่านั่นเองค่ะ Tiger name ออร่า ออร่าจะมาโชว์การกระโดดข้ามตอไม้กันเลยนะคะ ทั้ง 3 ตัวนี้เพิ่งอายุได้เพียง 3 ปีกันเท่านั้นนะคะ อายุน้อยแต่ตัวไม่น้อยกันแล้วนะคะ เสือโคร่งขาวจะมีรูปร่างเหมือนเสือโคร่งเบงกอลทุกประการ เพียงแต่ลักษณะเด่นคือขนพื้นสีขาวลายสีน้ำตาลเข้มม่านตาสีฟ้าจมูกสีชมพูหรือสีขาวครีมนั่นเองค่ะ ทางเสือโคร่งและเสือโคร่งขาวจะมีเส้นขวางบนใบหน้า ด้านข้างขาและท้องจะมีความกว้างยาวไม่แน่นอน ลวดลายบนหัวเสือจะมีลักษณะคล้ายตัวอักษรจีนคำว่าวัง ซึ่งหมายถึงราชานั่นเองค่ะ Body of white tiger are the same character Little King of Bengal Tiger, but remarkable feature are white and dark brown feather, blue iris, pink and creamy nose color. The twin patterning on top of the tiger head resemble the Chinese character of Wang which mean king. จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเสือจะมีความคล่องตัวมากกว่าสิงโตหลายเท่ากันเลยทีเดียวค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราจะมารอลุ้นรอดูกันเลยค่ะสำหรับการ Bring up your ของออร่าจัง Good job ออร่าอีกสักครั้งกันเลยนะคะ แล้วได้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้ออร่ากลับเข้าไปด้านในเป็นตัวแรกกันเลยค่ะ แล้วตามด้วยตัวถัดไปกันเลยนะคะ ที่มีชื่อว่ากีรานั่นเองค่ะ Tiger name คีรา กีราจะมาโชว์การเดินทรงตัวอยู่บนสะพาน หรือเป็นการเดินทรงตัวบนที่แคบนั่นเองค่ะ เสือสามารถเดินทรงตัวบนที่แคบและกลับตัวบนที่แคบได้ด้วยค่ะ ซึ่งเสือจะมีเล็บที่เท้าหน้า 10 นิ้ว ส่วนเท้าหลังจะมีเล็บแค่ 8 นิ้ว แต่สามารถที่จะวิ่งได้ไกลถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ หางของเสือนั้นจะยาวประมาณ 1 เมตร เสือจะใช้หางในการทรงตัว เป็นส่วนสำคัญในการกลับตัวตอนออกล่าเหยื่อนั่นเองค่ะ Tiger has panel on the front feet and eight nail on the hind feet, but they can run fast 60 km per hour. The tail help maintain their balance. The tail is about 1 meter that for balance when make a sharp turn in pursuit of prey. แล้วกีราก็จะกลับตามออร่าเข้าไปข้างในเลยค่ะทรงตัวได้ดีมากเลยนะคะสำหรับกีรานะคะ และเรายังเหลือเสือน้อยตัวที่ 3 กันอยู่นะคะ ที่มีชื่อว่าไลลานั่นเองค่ะ Tiger name ไลลา ซึ่งในการแสดงโชว์ของไลลานะคะ นั่นก็คือการนอนกลิ้งนั่นเองค่ะ เรามารอลุ้นกันเลยนะคะว่าเสือน้อยไลลาจะนอนกลิ้งกันได้สักกี่รอบกันดีนะคะ พร้อมนะคะไลลา ถ้าพร้อมแล้วเรามานอนกลิ้งกันเลยค่ะไลลาค่ะ จะได้สักกี่รอบกันดีนะคะในรอบนี้นะคะไลลา ขอกันสักหนึ่งรอบให้ผู้ฝึกของเราได้ชื่นใจกันก่อนเลยค่ะไลลาค่ะ พร้อมนะคะไลลา Tigers rolling for relaxing. The hind leg are longer than front leg. The bone of the front leg are strong and then to support. The large musculature needs to take down large prey. Tiger has large padded feet that enable them to slowly track prey in the jungle. ก่อนกลับเข้าไปขอกันอีกสักรอบสองรอบเลยค่ะไลลา ได้ไหมคะ แล้วได้นะคะจัดให้ตามคำขอกันเลยนะคะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ของเราและเสือโคร่งขาวน้อยทั้ง3ตัวด้วยค่ะ Thank you our keeper and three white cub. และการแสดงของเรายังไม่หมดกันเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปขอเชิญพบกับสิงโตขาวตัวผู้กันเลยค่ะ ออกมาแล้วนะคะสำหรับสิงโตขาวตัวนี้มีชื่อว่าสตาร์ค่ะ สตาร์อายุเดียว6ปีนะคะ White Lion named Star is 6 years old. สิงโตขาวเป็นสิงโตประเภทหนึ่ง เป็นสิงโตที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสิงโตปกติอย่างเห็นได้ชัด คือมีขนสีน้ำตาลอ่อนกว่าสิงโตทั่วไปจนคล้ายว่าเป็นสีขาว ซึ่งเป็นลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการโชว์สรีระร่างกายของสตาร์ที่มีความสูงถึง 2.5 เมตรเลยทีเดียวค่ะ This is showing off the body with a height of 2.5 meters. White lion are albinos. There are also not a different species of lion, but their condition is known as recessive. A lady white recessive mutation in the gene cause the lion's coat to vary from near white to blonde rather than the common tawny. นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าการที่สิงโตกลุ่มนี้มีสีขาว เกิดจากยีนที่ตกทอดมาจากยุคน้ำแข็ง ที่สิงโตยังมีการแพร่กระจายทวีปเอเชียและยุโรปอีกด้วย สิงโตที่มีขนสีขาวสามารถปรับตัวได้ดีสภาวะแวดล้อมที่แต่น้ำแข็ง ซึ่งในสิงโตทั่วไปก็จะมียีนสีขาวนี้ และถ้าสิงโตที่มียีนสีขาวสองตัวผสมพันธุ์กัน มีโอกาสเกิดเป็นลูกสิงโตขาวได้ 1 ใน 4 เลยทีเดียวค่ะ แล้วเรามาโชว์ความหล่อกันหน่อยนะคะสตาร์หล่อเหลามากเลยนะคะสำหรับพ่อหนุ่มสตาร์นะคะ You so handsome star โชว์ความหล่อกันอีกสักหน่อยเลยนะคะสตาร์ได้ไหมคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นความหล่อของเราชัดๆกันหน่อยนะคะสตาร์ค่ะ ว่าไงคะสตาร์ขอดูความหล่อกันอีกสักหน่อยเลยนะคะ อีกนิดเดียวนะคะสตาร์เอาไม่ได้แล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าหน้าที่ของเราและพ่อหนุ่มสตาร์ด้วยค่ะ Please give a big hand for Keeper and Star กันเท่านั้นค่ะ แล้วสองตัวนี้ยังเป็นสมาชิกใหม่ของ Tiger Show ของเราอีกด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในวัยกำลังฝึกซ้อมการแสดงกันอยู่เลยค่ะ ตัวแรกที่ออกมาทางด้านหน้านี้ก็คือลูน่านั่นเองค่ะ Tiger name ลูน่า เรามาอวดโฉมความน่ารักของเรากันหน่อยนะคะลูน่า They are only 1 years old and both of them are new member of the Our Tiger Show. Now they are practicing their performances. เสือโคร่งทองหรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสือสตรอเบอรี่ค่ะซึ่งเสือโคร่งสีทองทั้งสองตัวนี้นะคะถือตีออกมาค่ะ บนลายของมันจะมีความสวยงามมากเลยนะคะ โดยเสือโคร่งสีทองตัวแรกพบที่ประเทศอินเดียค่ะ ซึ่งเสือโคร่งสีทองก็จะเป็นเสือที่เกิดจากการผสมพันธุ์ของเสือสีปกติ มากกว่าเสือโคร่งสีพิเศษนั่นเองค่ะ The golden tiger is smart tiger. The bottom side have golden or dark orange fur as a lizard. On the previous display in white tiger. That's considered the display on the more color gene to come out. On is quite beautiful. The first golden tiger was found in India. มารอทานกันอีกสักรอบสองรอบกันเลยนะคะเอวาเพิ่งออกมาโชว์ยังไม่ถึง1 เดือนกันเลยนะคะกำลังอยู่ในวัยที่กำลังซุกซนกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ผู้ฝึกขอแถมคันให้อีกสักรอบได้ไหมคะ แล้วได้นะคะ เก่งมากเลยนะคะสำหรับเอวานะคะ และสำหรับท่านที่มีที่นั่งแล้วนะคะ เราต้องขอความร่วมมือทุกท่านนั่งประจำที่กันด้วยนะคะ เนื่องจากจะเป็นการรบกวนทำให้เสือและสิงโต ไม่มีสมาธิกับการแสดงนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการแสดงของเอวานะคะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ของเราและเอวาด้วยค่ะ Thank you Keeper and เอวา กลับเข้าไปพักผ่อนด้านในกับลูน่ากันเลยค่ะเอวา